ดาวเสาร์ย้ายวันที่ 1 มีนาคม 2566 นี้ ต้องบอกว่าดาวเสาร์เป็นดาวที่อยู่นานถึง 2 ปีครึ่ง จะยกย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 1 มีนาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคำทำนายนี้จะเป็นคำทำนายที่ครอบคลุมถึง 2 ปีครึ่งด้วยกัน เอาละครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงชาวราศีมังกรกันนะครับ ว่าหลังจากดาวเสาร์ย้ายและดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรใน 2 ปีครึ่งนี้ ก่อนอื่นนะครับผมฝากทุกท่านช่วยกดแชร์ ช่วยกด Subscribe กฤษณ์ คอนเฟิร์มตรงนี้จะกราบขอบพระคุณมากนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจkritconfirm ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าทุกกำลังใจที่ท่านมอบให้ผ่านการกดไลค์ผ่านการกดแชร์และคอมเมนต์นั้น ถือว่าเป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้kritconfirm อย่างมากเลยนะครับชาวราศีมังกรนะครับหลังจากที่ดาวเสาร์ยกย้ายออกไปจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมนะครับซึ่งเป็นเรือนการเงินหรือเรียกว่าเรือนกดุมภะของชาวราศีมังกร บางคนอาจจะได้ยินมาว่าดาวเสาร์อยู่ในเรือนกดุมภะก็อาจจะทำให้คุณมีปัญหาด้านการเงินอะไรต่างๆนะครับแต่วันนี้เราจะมาวิพากษ์กันว่าดาวเสาร์เมื่อเข้าไปอยู่ในเรือนการเงิน หรือว่าภพที่ 2 ของชาวราศีมังกรแล้วเนี่ยดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับดาวเสาร์เป็นดาวของความเชื่องช้า ความทุกข์เมื่อมันไปอยู่ในเรือนการเงินเขาก็จะบอกว่าคุณเองอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงิน หรือว่าคุณจะเครียดด้านการเงิน แต่ต้องบอกนิดหนึ่งนะฮะว่าในทัศนะของคัมภีร์โบราณเนี่ยเขาจะบอกว่าคนที่เกิดในราศีมังกร คุณจะเป็นคนที่มีความต้องการเงินแบบไม่สิ้นสุด จะรู้สึกเบื่อชีวิต เบื่อบ้าน หรือแม้แต่เบื่อชีวิตคู่ อยากเลิกอยากเปลี่ยนต้องระมัดระวังเรื่องรักสามเศร้าด้วยนะครับคุณเองต้องระมัดระวังจะถูกเพศตรงข้ามหลอกลวงเกี่ยวกับเรื่องเงิน หรือเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต้องระวังด้วย คุณจะมีเหตุให้เจ็บตาตาแดง หรือจะต้องตัดแว่นทำเลสิกหรืออะไรเกี่ยวกับดวงตานะครับเรามาดูที่คัมภีร์พระราชบดีชาดกกันบ้างเขาบอกว่าจะมีเงินเข้ามามาก แล้วเป็นเงินเก่าจะได้เงินเก่าเงินจากมรดกเงินจากเทือกสวนไร่นา เงินจากกิจการการงานที่คาดหวังไปแล้วเรื่องเก่าๆที่เคยดีลเอาไว้เนี่ยมันจะกลับสำเร็จ มันจะทำให้คุณได้เงินได้ทอง แต่คุณต้องระมัดระวังห้ามไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของอบายมุขหรืออะไรที่เป็นสีเทาๆเด็ดขาด เพราะคุณจะมีปัญหาทรัพย์สมบัติมาจากทางราชการ ตรงนี้ต้องระวังง่ายๆ คืออาจจะถูกกลั่นแกล้ง หรืออาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับรัฐเกี่ยวกับราชการเนี่ยมันทำให้คุณมีปัญหานะครับเพราะงั้นอย่าไปข้องเกี่ยวอะไรกับสีเทาๆหรือการรวยเร็วเป็นอันขาดเลยนะฮะตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับคุณต้องระมัดระวังอาจจะเป็นเรื่องผื่นแพ้บริเวณใบหน้าได้ หรือจะมีโอกาสที่จะไปทำศัลยกรรมอะไรบางอย่าง บริเวณใบหน้าด้วยนะครับเรามาดูคัมภีร์ผลทิปิกานะครับเขาบอกว่าคุณจะไม่พอใจในรูปร่างตัวเอง คุณจะไม่พอใจในชีวิตของตัวเอง คุณจะมองว่าชีวิตคนอื่นมันดีกว่าคุณ ฉันรู้สึกฉันไม่มีความสุข ฉันไม่พอใจหน้าตาฉันเลย ฉันจะไปอยากทำโน่นทำนี่ มันจะเสียเงินก็เพราะไอ้เรื่องอย่างเงี้ย เพราะความไม่พอใจ แล้วก็จะเป็นคนที่บางทีซื้อข้าวซื้อของอะไรซื้อแบบไม่มีเป้าหมายซื้อแบบไม่มีประโยชน์ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้เป็นเหตุที่ทำให้คุณจะเสียเงินเสียทองดาวเสาร์ที่อยู่ในภพที่2ของชาวราศีมังกรทำให้ชาวราศีมังกรจะอยู่ไม่ค่อยติดที่ติดบ้านจะมีเกณฑ์มีความคิดอยากจะไปโน่นไปนี่ชีพกระจรลงเท้าหมดเงินหมดทองจะเสียเงินไปกับเรื่องยวดยานพาหนะด้วยแสดงว่าคิดอยากจะเปลี่ยนรถอยากจะซื้อรถใหม่หรืออะไรเกี่ยวกับที่อยู่อยู่ละสิเพราะนั้นครับใช้เงินให้ดีพยายามเก็บหอมรอมริบให้ดีเรามาดูคัมภีร์สลาวลีครับบอกว่าต้องระมัดระวังจะมีแผลบริเวณใบหน้าหรือจะมีเหตุทำให้คุณไม่พอใจใบหน้าตัวเองแต่จะมั่งมีเงินทองมีรถยนต์พาหนะหรือมีความสุขสบายอื่นๆเกิดขึ้นแต่จะเสียหายเพราะปากเพราะการหลงเชื่อเพราะความละโมบโลภมากของตัวเองตรงนี้คุณต้องระวังนะเรามาดูคัมภีร์ชามัตกาจินดามณีนะครับเมื่อดาวเสาร์เข้าไปอยู่ในเรือนกระดุมพระของราศีมังกรจะทำให้คุณเป็นคนใจร้อนพูดจาตรงผงผางพูดจารุนแรงพูดจาไม่ถนอมน้ำใจแล้วก็เป็นคนที่จะใจอ่อนในเรื่องเงินเรื่องทองกับคนอื่นและก็ไม่ได้คืนและคุณจะต้องเดินทางปรับเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยหรือจะต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนหรือต้องแยกไปจากครอบครัวเป็นการทะเลาะกันหรือเพราะเรื่องงานตรงนี้เกิดขึ้นเลยนะครับแต่ทีนี้ครับเรามาดูกันนิดนึงว่าดาวเสาร์ในภพที่2มันก็ไม่ได้ว่าจะเป็นในแง่ร้ายอย่างที่โหรหลายท่านทำนายซะทีเดียวนะต้องบอกเลยนะว่ามันจะไม่ถึงขนาดจะต้องถูกหลอกถูกต้มถูกโกงหรือมีอันเป็นไปหรือทำให้ยากจนข้นแค้นเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่เพราะเสาในครั้งนี้เป็นเสาในเรือนราหูเป็นเสาในเรือนคู่มิตรมันจะทำให้คุณหาเงินง่ายขึ้นจะได้เงินจากเพื่อนฝูงด้วยซ้ำจากการติดต่อแบบฉันมิตรด้วยซ้ำหรือการทำธุรกิจถ้าคุณทำลักษณะของมิตรสหายไม่ได้ทำลักษณะของเรื่องเจ้านายลูกน้องเนี้ยจะทำให้คุณได้เงินมากขึ้นดาวเสาร์ในภพที่2ของราศีมังกรคุณไม่ต้องกลัวเลยฮะต่อให้คุณยากจนมีปัญหาอยู่แต่ขอให้คุณรู้เลยว่าที่คุณวิตกกังวลเรื่องไม่มีเงินไม่มีบ้านไม่มีที่ดินไม่มีเพือกสวนไร่นาต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่เพราะมันจะมีอย่างชัดเจนเลยแต่มันไม่ได้ว่ามีมากนะแต่เรียกได้ว่ามีในระดับที่คุณก็รู้สึกดีขึ้นกว่าช่วงก่อนอย่างแน่นอนเลยนะครับดาวเสาร์ในภพที่2จะส่งผลกระทบไปถึงภพที่6ของชาวราศีมังกรซึ่งเป็นภพอริหรือเป็นภพเกี่ยวอุปสรรคภพเกี่ยวกับการงานของคุณในช่วง2ปีครึ่งนี้มักจะเป็นงานใหญ่งานหนักเช่นงานก่อสร้างงานเกษตรกรรมงานเกี่ยวกับที่ดินงานเกี่ยวกับของเก่างานเกี่ยวกับโปรเจกต์เกี่ยวกับราชการเกี่ยวกับองค์กรหรืองานที่คุณต้องลงทุนลงแรงให้มันเหนื่อยเหงื่อออกอันนี้คุณจะประสบความสำเร็จคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะยากจนหรือมีความยุ่งยากถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาก็ตามแต่คุณจะรอดพ้นไปได้ทุกอย่างแก้ไขได้แบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็รอคอยวันเวลานะครับต้องบอกเลยดาวเสาร์นี้จะส่งผลให้ทรัพย์สินของคุณมีคนสนใจมากขึ้นและจะทำให้ได้ราคาดีอย่างไม่คาดหมายนั่นก็หมายความว่าถ้าคุณมีที่ดินอสังหาหรือสิ่งของที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้แต่ก่อนหน้านี้มันไม่มีคนสนใจมันจะกลายไปเป็นของมีค่าในช่วงนี้มันจะได้ราคาขึ้นกว่าช่วงก่อนอย่างมากมายเลยทีเดียวเรียกได้ว่า คุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนโตมาจากสิ่งที่เป็นของมีค่า ซึ่งคุณอยากจะขายด้วยนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ครับ ดาวเสาร์ซึ่งอยู่ในเรือนการเงินนั้น เมื่อเทียบแล้วชาวราศีมังกรดีมากกว่าร้ายด้วยซ้ำนี่คือการวิพากษ์ดวงชะตาของท่านทุกแง่มุมของชาวราศีมังกรว่าดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไร หลังจาก 1 มีนาคม 66 ไป 2 ปีครึ่งนี้ครับ กำไรหนุนดวงชะตาของkritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง 12 ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด 11 บท ซึ่งคาถา 11 บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้าน หัวใจธาตุทั้ง 4 หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านใดที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 1,111 บาทต่อ1วงค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ